โอ้สิไถก่อนมันง่ายไปได้บ่ รถไถง่ายบ่ ไป ไป ไปไป ไม่ปุ๊บเลยครับ
โคตรแรงเลยครับคันนี้โคตรแรง
ลงล่องไหม
หันหน้าเข้ากล้องนะ
ได้
อย่างนิดนึงนะ
ยาวเลยยาวเลย ควันดำแล้วเว้ยควันดำแล้ว กี่คนขาวควันดำแล้ว ปัดเข้าไป ปัดเข้าไป
ในที่สุดก็ถึงจุดหมายจนได้ครับผม
ครับวันนี้ห้องสิบห้ากดใหม่เลยพี่น้อง กับทีมงาน เป่าบ้านไส้ไอ้บ้านบ้านเฮา
เบาไทยบ้าน
บาท
ปิดบ่
มา นี่ไม่กับกองไม่ใช่หรอกครับ
เอาไปให้หมดเลย
ยาวแล้วกำลังออก
กองไหนเนี่ยกองหุ่นบ่
ใช่ไง ฮะพูดครับผมคนดึงครับมาหาหลักบ้านเผาเขาเลยคนนั้น คุณ
พูดแล้ว ไปก่อนกี่ไทยแล้ว
โอ้แรงอีหลีครับแรงอีหลี แรงหักแรงหัก
ไม้จะหล่นไม้จะหล่นไม้ขึ้นมาก่อน โอ้ แต่ดูก่อนจะไทยเลยเว้ยเนาะ
โอ้ยคุณ
ใหญ่กี่ ใส่ถึงแล้วแหละ โอ้ยมันมีตัวเกาะอยู่ มันว่าอีกแล้ว อันนี้ยาวดิ
ยาวยาวขึ้นบนไม่ได้นะ ลง
เฮ้ย อันนี้ใส่ก้อนแขวนไม่เป็นสันทับมันวะ
ต่อไป
ตอบเลย
ต่อไปเลย เนี่ย
ให้อีกไรหนึ่งวัน
ฮะ
ไปเลย โอ้ผ่านกล้วยกล้วยครับทางกล้วยกล้วย ไปได้ไหม
ถอยได้ถอยได้ ถอยถอย
คาดจะหมดแล้ว โอ้ไปอยู่ไหน
หลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่แรงก็ไม่ไปเลย ทำไงอ่ะ
เอาลูกใหม่
โอ้
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเพื่อ
เดี๋ยวถอยเอาก็ได้ถอยยัดได้ไหม
มันจะไม่นั่นมันจะขึ้นนี่เอง ถอยแล้วเอาไม้มาลองก่อนยกขึ้นเอาไม้ลองแล้วค่อยถอย เอาไม้ลองไป
ไม่ โอ้โห ไม่ใช่ว่าเบาเลยเนี่ย
ไว้แล้ว
ยังตันวะ
นับน้ำตาผู้พ่ายแพ้
โอ้มองนั่งกินเหล้าไหม พอดีเลยเด่น
ตั้งหน่อยกันวะ
เรียก
จะตั้งหน่อยนั่งยองๆเอาอ่ะ นั่งชั้นเขาอ่ะ
ไว้ท่านไหน อ้ออู้ยินเกือบ
ก่อนเบิดตั้งกล้องไว้หันเนาะ
ตอบกันก็ได้
กลับมาลองไว้รุ่นถึงอาจารย์ก็ ประมาณ
ห้อยรถคันนั้นตัวนี่มา ออกนี่บ่ตามห้อยนี่บ่
แมนออกตามไม้เขาหมด
ห้อยตรงนั้นเลี้ยวซ้าย
ร้อยตรงเราเลี้ยวซ้ายจะไปไหนได้
ตรงตรง นี่ไม่ได้เลยว่ะ
ได้
ทางนี้ไหม เนี่ย
โอ้ยมันขึ้นไปเดี๋ยวมันจะเลี้ยวตรงกระท่อมมันไม้มันจะติดไม้มันยาว
นี่ไปนี่
ช่วงเราเลี้ยวน่ะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกไปทางนี้แหละสบายดี
บ้านนี่เป็นยังไงวะ <laughs> บ้านมันดูมันก็เห็นแล้ว
ทั้งแปดล้ำใช่หรอ
ผู้ปวดขาแห้งว่ะ
ไปเอายามากินอีก ยอดขาว ยอดเลยวะ
มีห้อยคนมาหาวะ
ยัง แต่ว่าหนู ไม่น่าจะชุมเท่าไหร่ มันไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะ ข้างในนู่นงามอยู่นะ
โอ้ยป่าน้ำตาลป่าน้ำตาล
หกอยู่ว่ะเพื่อนไปทำดู
เราเปลี่ยนเกียร์ก่อน
ลองลงลองลง คาร์ดจะหมดก็เกียร์ยากยาก
ลืมเหยียบคลัตช์ที่ใส่ไงวะ ใส่เกียร์ธรรมดาแล้ว เมื่อกี้ใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อ เดินซ้ายต่อพี่น้อง
ต้นนี้มันงามเหรอวะ
เขาลืมไปวัดประตูด้วย
เดี๋ยวค่อยแวะเข้าไปเมื่อต้นนี้งามงามเป็นเสาที่งาม ตะปุ่มตะกำเยอะ
โอ้ยมองไรแง่วะนี่
ไปเลยแง่ไปเลยแง่แฮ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 ่
ว้าวว้าวว้าว แฮ่เลี้ยวไม่ได้ ไม่ได้อยู่อ่ะ ได้ว่ะ
โยกถอยโยกถอย
ออกมาทำไมน่ะ
อ้า ว
รถตัวเองมีก็ไม่ขี่ลง เดี๋ยวไปวัดมันนั่นก่อน
ไม่ได้เบลใส่มาชี้อีกเนี่ย
เลี้ยวสภาพเด้อ อีกวันหนึ่ง
โอ้ยทำได้ทีเดียวเนี่ย
มึงคนนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่เขาเฮ็ดเสร็จแล้วหัวจะมานี่ เขาเฮ็ดจนเสร็จแล้วหัวจะมาเด้อคนนี้เด้อ ไปบอกไอ้ก้อนนี่มือหนึ่งว่าตลาดไซเลยคนนี้เขาเฮ็ดเสร็จแล้วดิแล้วน้ำด่าเขาโลดดิคนนี้
<laughs> ว่ามันแหงกี่พอแลนอยู่บอกว่าเอ้ยมึงยังเอามันมาอยู่ เออ
มีเลี้ยงกันครับมีเลี้ยงกันอยู่น้อยหนึ่งมีเลี้ยงกันมีเลี้ยงกันอยู่พี่น้องมีเลี้ยงกันน้อยหนึ่ง
ตู้เชื่อมกูล้ม เบิ้งสายเสยมันนี่เขาล่อเลยนะ สายมัน